กูนี่ ตรงกลางกูเจอพอดีและ เรียบร้อย มันจะเท่าไหร่วะ หมอตอสไปอยู่ข้างในมันจะเท่าไหร่วะ โดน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 โอ้ลำสองกดตัน เอ๊ะ ลำ double ลำ double CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Hayate นะครับ เราไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Hayate สายเวทมานานแล้วแต่ผมก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเขาออกไอเทมอะไรบ้างมีแค่จำได้ชิ้นเดียวก็เป็นดาบแซดนะครับ
Justice was already shattered. Sin has flooded everything.
เดี๋ยวที่เหลือผมจะมั่วเอาเลยนะครับ What the hell จะปล่อยไหมนี่ร้อยนัดละร้อยไม่ได้นะครับ รูนก็ ตีไว32นะครับ Awake Spirit Stain มันจะตีไวทั้งหมด32นะครับ อันนี้เรื่องแค่รูนนะครับ
Even if the truth flees before me, even if I am defeated by reality,
เดี๋ยวมาเทียบกันว่าแบบไหนมันจะแรงกว่า
I will still walk my own path.
แต่ ถ้าตอนที่ดาบสายฟ้ายังไม่โดนเนื้อผมคิดว่ามันน่าจะโหดกว่านี้นะครับ สายเวทอ่ะมันน่าจะโหดกว่านี้ <laughs> สายกายภาพมันก็โหดเข้าไปอีกเข้าใจ ตายกี่โมงเนี่ยมาตอน โดนทุกนัดไม่เจ็บเลย ต้องเคลียร์ไปนะตอนนี้ เวลซี่เดี๋ยวเราเจอกัน
We are not just saving our own fates,
เอานกไป ก่อน เฮ้ยเราได้ทุกอย่างว่ะตรงนี้
but the fates of all.
ใช่ครับมีทุกอย่างครับตรงนี้มีแค่ตัวเดียวนั่นแหละทุกอย่าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยล็อก3ก่อนใหม่ก่อนใหม่ ใครได้มังกรคือเกมนำ ใครได้มังกรเกมนำเว้ย
Uncontrolled desires
เมมก่อนเว้ยเมมก่อนเว้ย
opportunity,
มา
and ultimately destroy the
รอเล่นเพื่อน ทำไมเขาเล่นเซริก้าแล้วนั่งยิงมันแรงจังวะ กูเล่นไม่แรงเลย
ของเราถูกโจมตี
แปลกๆมาครับชิ้นแรกก็ดาบแซด อยู่ไหนวะ น่าจะอันนี้ โอเค <laughs> อยู่หมดเวทอยู่หมดเวท
The fire of justice burning in our hearts will eventually illuminate
ตีพร้อมนะเว้ย คือแบบล็อกเลยอะ
the endless dark.
ล็อกบอตอก็ได้ ตัวอื่นมันไม่มีตัน โอ้กูเจ็บ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่านะ ผมว่า มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่หาอะไรทำนะครับ ชัวร์ นี่ ตรงกลางกูเจอพอดี และ เรียบร้อย เดี๋ยวจะไม่รอนะ
The hypocritically greedy are only empty shells
ขึ้นอยู่ ล่างไปไม่เพื่อนก็ไม่ล็อก อะไรก็ไม่ทำก็
with nothing to their names.
ต้องไปหาอะไรอื่นทำ ลุย ชึก อายา อายาปาจิงโกะ
ของเราถูกโจมตี
ได้ครบถ้วนนะตรงนี้ ร้านของหมดทุกตัว เดี๋ยวเพื่อนคิวไปครับ recovery ผมไม่กดเลย เอ๋รีอย่างมาน้อง แต่ก็กลัวอย่างหนึ่งถ้าเรากระโดดเข้าไปเอบอตอนนี้มันกระโดดใส่ผมแน่นอน แล้วผมก็จะเสียหลัก พอเสียหลักปุ๊บผมก็จะโดนยิงฟรี ยิงฟรีปุ๊บผมก็จะตาย ตายปุ๊บผมก็จะแบบจน เป็น step
We are not just saving our own fates,
ดาบแซด
but the fates of all.
ดาบแซดอะไรต่อวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ได้อ่ะ งั้นดาบสายฟ้าแล้วกัน ธรรมดาก่อนธรรมดาก่อน กูดาบไปกูโดนแน่นอน มันจะเท่าไหร่วะ หมอตอนไปอยู่ข้างในมันจะเท่าไหร่วะ ตาย ลำสี่อ่ะ สยองเกิม แต่ damage ช่วงต้นเกมน่าจะยังไม่มีนะครับ
Even if no one knows our deeds, I will still protect the ordinary happiness of everyone.
ดา บไอ้นี่แล้วกัน ดาบสายฟ้าแล้วกันเนาะ นี่ดาบสายฟ้าที่ nerf แล้วนะครับที่ผมเล่นนี่ก็คือล่าสุดแล้วมันจะ re-rank แล้วก็อัปเดต patch ใหม่พวกไกองไกอานะครับ โอ้โหดีนะ <laughs> มันมี3ตัวไม่งั้นโดนแน่นอนเลยครับ
The fire of justice burning in our hearts will
พี่ มาปล่อยแล้วนะ โอ้ต้องปล่อยครับ
ของเราถูกโจมตี
eventually illuminate endless darkness.
โดนแล้ว ว้า แม่งกูลามไปพวกนั้นไม่ก็ยิงกูฟรีว่ะ ยากว่ะเกมนี้แปลก
พัฒนาการ เส้นได้แห่งโชคชะตา
ๆยากแปลกๆแยกป้าป้ายากแปลกๆโดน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 โอ้ลำสองกดตัน เอ๊ะ ลำ double ลำ double
กลางของเราถูกโจมตี
มันต้องตั้งสี เฮ้ผมคิดว่า
Every second under the watchful eyes
กด ulti แล้วมันจะ ulti ให้อีกรอบนึงนะครับก็คือแบบลำปุ๊บแล้วลำต่อไปเลยอะแต่ไม่ได้นะฮะ
of
กีรู้สึกว่ากดแล้วมันไม่ได้นะ เนี่ยณตอนนี้ถ้าเราความเร็ว150ขึ้นใช่ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
stack skill 1มันก็จะเต็มนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า น่าจะได้แหละถ้าความเร็วการโจมตีมันขึ้นมันน่าจะได้แหละ นะพอใช้ skill 1ก็ มี passive ของดาบแทรกขึ้นมานะครับมันก็จะแบบไว150ผมว่าได้ น่าได้น่าจะต้องกดตีไปก่อนนะครับตก skill ให้โดนอย่างนี้ ชูริเคนเราก็น่าจะครบ stack นะครับ น่าจะได้อยู่ แต่ก็น่าขึ้นเหมือนเดิมนะคอนอะ เอาสโลไปด้วย ผมไม่โดนเลยว่าเบาว่าแจ๊ดว่าแจ๊ด ไป ไอ้ที่เล่นยานี่น่าจะมอตอสตัวเดียวเลยไหมนี่ มีไฮโน่เกมนี้ โอ้4ตัว การได้4ตัวตอนนี้4ตัวการได้ครับการได้ครับ ไม่การป้อมกลางครับไม่การบัฟแดงครับ สวยครับ ถอยครับพี่ดีครับผม ลุย
โจมตี
ลุย
Even if the truth flees
ฟลอเรนติโน
สเต็ ปเอล
before me,
เอ รันดอร์
even if I am defeated by reality, I will still walk my own path.
โคตรเอา เห็นเต็มตา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โคตรสุด นี่มาครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น มงกุฎแล้วกันนะมงกุฎเสร็จผมจะขึ้น ไอ้ผ้าคลุมเขียวก็มีเจาะเวทเอาลงคล้ายๆเราขึ้น Morning Star ที่มันมีเจาะเกาะด้วยนะครับ เอาให้สุดหมดเลยคอนเทนต์เอาให้สุด ก็เอาเรื่องอยู่นะ
From now on,
แล้วบอกว่าเอาเรื่องอยู่ นะครับ
reflect on your misdeeds
เดี๋ยวรอมีมงกุฎก่อนนี่ยังไม่มีนะ
with every second under the watchful eyes of the Night Owl.
<laughs> เข้าไป สวย น่ากลัวว่ะ
Super creep
ดาขึ้นเด้อดาขึ้นเด้อดาขึ้นเด้อ
Only those who
นั่นแน่
can truly empathize with the helplessness of the victims.
วัด พลังขอตายซะหน่อย เอาให้หมดครับตอนนี้ผมจะต้องรีบเอาไอเทมมาวัดกันนะครับ มันจะแรงตั้งไหน กับสายขี้ที่เราเล่นกันทุกวันนะครับ ไม่เอาไม่โดดกูโดดตัวหลังแน่นอน เนี่ยตัวหลังมันก็รอเว้ยถ้าผมกระโดดเข้าไปแม่งก็รอยิงผมอยู่ดีเว้ย แม่งเหลี่ยมเหลี่ยมจัด กูจะทนไม่ไหวแล้วมอตอสเมื่อกี้โดดไปแล้วนี่30 วิ ล้าง มีล้างไหม แต่ว่าเพื่อนเอาฮิวมาไม่น่าจะมี ล่วง สองคนช่วยกันตี
This is a battle Destined and
เดี๋ยวตีช้าหน่อยนะรอแป๊บนึงนะครับเพื่อนมัน
overcome by
จะเคิร์ดแก้หมดแล้วแหละ
Hypocrite and greedy are only empty shells
ฟ้ามีคนเอาไปแล้วลำเลยละกัน
with nothing.
โอ้โหขออนุญาตเทส
Defeated an enemy.
ลำก็แรงนะครับบอกเลยมงกุฎมีแล้วนะ ลำก็แรงนะครับ เลยอุ้ยติด แต่ต้องบอกว่า skill หนึ่งไม่ค่อยแรงว่ะ อันนั้นพูดกันความตามตรงนะตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ skill ถ้าเทียบกับ item เซตคี กายภาพอะ skill หนึ่งมันแรงกว่า จับความรู้สึกได้ skill หนึ่งแม่งแรงกว่าแต่ลำมันแรงแรงเลยครับ ตอนลำมันตีแรงเลย ดูดิกูยิงบอลทอสยังไงตายวะเนี่ย <laughs> โอ๊ย ไม่มีใครเห็นนอกจากตัวฉัน
Calmly analyze every clue, and the criminals will naturally appear before you.
ลืมไปหมดแล้วตอนไหนเล่นเป็นเวทได้บ้าง
Your team has destroyed a tower.
ลืมไปแล้ว ผมรอคอยอย่างเดียวเลยครับรอคอย patch ใหม่
Justice is already shattered.
อยากเล่นไกอาร์ standard เดือดๆเลยอ่ะ
Sin has flooded everything.
An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
วิโอ้โหแม่ง น่าไปมาก น่าลำมาก น่าตีลำมาก3ตัวหน่อๆเลย โอ้จะตายไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ ไอ้ฮัทเอาสอง
Even if the truth
An ally has
flees before
ไอ้ฮัทเอาสอง
You have defeated an enemy.
จริง skill หนึ่งไม่แรงเว้ย ulti แรง
Kill.
อ้าวไม่ลบเหรอเนี่ย นายไม่ลบล้างเขาจะปวดอย่างเงี้ยนายก็โดนอีกครับ
My mind and thoughts
แต่ก็พอไปวัดไปวายอยู่
clearer and more precise.
อันนี้ผมไม่ขึ้น item ให้เลยกันนะผมว่าผมพอมั่วจะมั่วเลยอ่ะ <laughs> พอที่จะมั่วเลยครับเจาะคงเจาะเกาะเอาสมุดเขียวเอ้ยไม่ใช่ ผ้าคลุมเขียวเดี๋ยวเราต่อที่สมุดเขียวครับ แต่ใจหนึ่งก็อยากเล่นค้อนเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบ อันนี้เราต้องมาเป็นคอนเทนต์เลยครับคือเวทก็ฉีกเป็นเวทไปเลยเวทยาวๆ แค่เอา stack ความเร็วในการโจมตีครบพอแล้ว ไฮโนถามว่าเวทแรงไหมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ แต่ลำตายไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่มีใครมาตรงนี้เลยฮะ
Uncontrolled desires
An ally has been defeated.
มันดันไปอยู่ข้างบนเยอะเลย
will only lead to chaos and ultimately destroy the world.
ไป
Shut down.
ไอ้ชิดลำโนอีโก้อะ
Been defeated.
มันน่าจะแบบกดลำได้แล้วลำได้อีกทีเลยเว้ยผมได้หลบเลยเมื่อกี้ไม่เอ้ย นั่นกูว่าแล้วเนี่ยสูตรปลาย่า สุดปลายย่า
Ally has been defeated.
มันเริ่มแรงแล้วว่ะเซริก้า
Your tower has been destroyed.
คือต้องน่าจะต้องให้ไฮโน่มาปาว่ะจริงๆทำสมุดเขียวมาแล้ว น่าต้องให้ไฮโน่ปา พอปาได้จังหวะผมจะลำเลย
Who have experienced it can fully empathize with the helplessness
ดูดิไอ้เชี่ยตอนนี้แม่งแรงจัดอะ เซริก้า
of the victims.
ต้องให้ไฮโน่ปาเนาะให้ไฮโน่ปา ไม่งั้นเหลืองแน่ รอ นี่เลยแล้วก็ รอสับของ โอ้โห
Calmly analyze every clue, and the criminals will naturally appear before you.
กูโดน 2 เม็ด ผมโดนไป2 เม็ดคนดู จะเหลืองเอา ฉันโหดร้ายเกินว่ะ อย่างเดียวเลยขอ เป็นสเต็ปไฮโน่ปลาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้
An
ถึกอยู่กูถึกอยู่กูถึกอยู่
defeated.
ดีอะเรายังมีไอ้นัทอยู่
Destroyed.
เมชโลบ ไม่มี ตี แล้ว
Even if the truth flees before me,
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
even if I am defeated by reality, I will
ทีนี่ ตีก้า
Shut down.
still.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหแม่งบังอีก โอ้ย ศาสนาอิสลามเลยบัง บาปไหมเนี่ย
My mind
ไม่เอาแล้วไม่เล่นดีกว่าเรื่องศาสนา
clearer and more precise.
เดี๋ยวกูโดน แถวนี้ยิ่งเยอะเดี๋ยวกูโดน อ้าว มึงเอากูตายเลยล่ะ ที่สูสีมา นี่ผมมาแยกทำนะครับรู้สึก
Even if no one knows our deeds,
ว่า ถ้าเจอฟอร์เรน น่าจะได้อยู่
we will still protect the ordinary happiness
แต่มันเล่นเป็นสายแรงด้วยดิถ้าโดนก็ล่วงเลยนะ
everyone.
ดงดิมอะไรก็ไม่มีกูล่วงเลยอะ
Enemy ultimate.
เฮ้ย ไอ้
You have been defeated.
เชี่ยลำสองดอกกว่าล่วงเลยเรียบร้อยอะ
Enemy ultimate.
โอ้ไม่ได้ว่ะหมอตอนแม่งเล่นยากจัดอะเกมนี้ ไม่โคตรถึกเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ลำว่ะไม่มีใครเข้าไปก่อนอ่ะคือต้องหาจังหวะเอาเองอ่ะโคตรเสียดายเลยเกมนี้
Has been defeated.
ไม่เป็นไรฮะทำเต็มที่แล้ว
Has been destroyed.
ไม่น่าเสียดาวอ่ะ
กำลังถูกโจมตี
แต่ก็น่าจะเสียอยู่
Been defeated.
มันลำแรงก็จริงอ่ะแต่ skill หนึ่งเบานะครับ โอเคครับประมาณนี้สำหรับ Hayate สายเวทที่ผมลืมไปแล้วนะครับว่ามันก็มีอยู่เพิ่งคิดออกนะครับเพิ่งคิดออกแต่ว่านั่นแหละ skill หนึ่งมันไม่แรงเท่าคีนะถ้าจริงก็ได้ก็ไอ้มอตอนน่าจะเจ็บกว่านี้นะครับแต่เรื่องรำ ulti แรง
I will carve out a new
แรงเลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า เนี่ย damage ก็30ขึ้นไงแรงอยู่แรงเลยอ่ะ